เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชม ห้า ประตูสวยๆ หนึ่ง คันนะครับ กับ Chevrolet Sonic เครื่อง พันสี่ร้อย เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้สวยเดิมไม่เคยชนนะครับ รถอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้เกรด A Premium เลยครับ ห้า ประตู Sonic นะครับ ทนทานดูแลได้สบายครับ รุ่นนี้อะไหล่เยอะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายราคาสดเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ชมดูก่อนเช็คดูได้นะครับ รถสวยๆสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มาเช็คได้เลย คันนี้ดูแลดีมากๆนะครับ เป็นรถของคุณลุงมาเทิร์นไปนะครับ ดูแลรถอยู่ในสภาพที่สวยสุดๆนะครับ สภาพงามเกรดแบบนี้มาชมดูได้นะครับกับ ห้า ประตูปี สองพันสิบสาม นะครับ เชฟโซนิกเครื่อง พันสี่ร้อย เกียร์ออโต้นะครับ รุ่นนี้ทนมากๆนะครับ น้องชายใช้อยู่ติดแก๊ส แอล พี จี ด้วยครับ ใช้อยู่ปัจจุบันทนจริงๆครับ ขนาดติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ อะไรก็หาได้ทั่วไปนะครับ สำหรับเชฟโซนิกตัวนี้ก็สวยมากๆนะครับ ใครที่ชอบสนใจกำลังหารถราคาแสนต้น เน้น ห้า ประตูนะครับ มาดูปีนี้นะครับ ปี สองพันสิบสาม เป็นรองท็อปนะครับ Central Lock Airbag นะครับ เอ บี เอส นี่นะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ และก็สวยมากๆนะครับ เกรด สาม เอ เลยครับ งามมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถราคาแสนต้นๆนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เปิดให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ทนจริงนะครับ หาข้อมูลได้นะครับ ในเชฟโรเลสหรือเชฟโซนิกนี่แหละครับ ตามกลุ่มแฟนคลับแฟนเพจนะครับ ท่านก็จะได้ข้อมูลรวมถึงอะไหล่และการซ่อมบำรุงดูแล อู่เก่งๆก็เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ที่แน่นอนคือน้องชายใช้อยู่ก็ดูแลกันตามปกติอย่างกับโตโยต้าเลยครับ และแถมติดแก๊ส แอล พี จี เข้าไปอีก ประหยัดมากครับ แล้วก็ขับดีมากๆด้วยครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็คัดและเช็คมาเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณและความชอบที่ท่านมีนะครับ โดยรวมรถสวยสวยมากคันนี้สภาพเกรด สาม เอ พรีเมียมเลยครับ สวยจริงๆ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ ราคานี้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ สภาพคัดเกรดพรีเมียมมาเลยครับ เจ้าของดูแลดีสุดๆนะครับ คันนี้เขาขับรถมาเทิร์น เป็นรถครอบครัวไปนะครับ ก็ใครเข้าใจสนใจอยากได้นะครับ คันนี้ถือว่าแจ่มจริงๆ ดูแลมาดีมากๆนะครับ ไมล์แท้ทนดูแลง่ายใช้กันได้ยาวครับ มาดูเลยนะครับกับเชฟโรเลสโซนิกเครื่องพันสี่นะครับ ตัวนี้ไม่เคยติดแก๊สแล้วก็ไม่เคยชนนะครับ สวยมากๆ